สวัสดีครับท่านผู้ชม เกม OMG 2 นะครับ คลิปนี้ก็ พามาอยู่กันใน pvp หอคุ้ม นะครับ ตอนแรกผมว่าจะทำ พาทัวร์เซิร์ฟนะ แต่ว่า มันจะถี่เกินไปนะครับ เพราะว่า คอนเทนต์หลักเราคือการทะเลาะกัน pvp นะฮะ ทะเลาะกัน ใช้คำพูดแบบ แย่เลยนะ โอเค นะครับ คลิปนี้ก็เหมือนกับทุกคลิปนะฮะ <laughs> เราจะไปดูเขาตีกันดีกว่านะครับ แต่ว่าในหน้าของชิงแชมป์เนี่ย มันก็มีแต่คนเดิมนะฮะ ถ้าเกิดคนใหม่ๆ ส่วนมากก็จะอยู่ในกลุ่ม A B C D กันนะครับ นี่ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นหน้าเก่านะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอดูที่กลุ่ม D ก่อนแล้วกัน ส่วนมากกลุ่ม D จะ เป็นทีมใหม่ๆซะส่วนมากนะครับ กลุ่ม D นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ <coughs> แต่ก็มีหลายท่านนะในหอคมที่ผม เห็นค่อนข้างบ่อย แล้วก็เปิดให้ดูค่อนข้างบ่อย นะครับเกรงว่าท่านผู้ชมจะเบื่อเอานะฮะ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรต่อดี นะครับ จะทำอะไรต่อดีเนาะ ผมไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับ เพราะว่า ผมก็ลง OMG 2 ทุกวันนะครับ แล้ว กลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่อเอานะครับ ก็เลย อันนี้นะฮะ อยากจะหาอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ เล่นอะไรดี ROV หรือเปล่า <laughs> คือผมก็จะเล่นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็บันทึก replay ไว้นะครับ แล้วก็ไป เวลาจะอัดคลิปเนี่ยก็เปิด replay ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ท่านผู้ชมก็จะแบบ พี่มันไม่ real life เลย ผมชอบอะไรที่มันแบบ สดๆแบบ ไม่ได้ผ่านการอัดวิดีโอมาอะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> แหม เอาใจยากจริงเลย <laughs> ไม่มีใครพูดหรอก ผมพูดเองนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผม จ๊กก๊ก นะฮะแต่เป็นจ๊กก๊กที่มีไต้เกี้ยวนะครับ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ อาจจะไม่มี มาเจ๊กนะแต่มีทั้งม้าเจ๊กทั้งไต้เกี้ยวเลยนะ น่าจะเล่นเร่งโกรธ2ตัวนะครับ เร่งโกรธ2ตัว ก็เล่นได้นะ มันก็พอเล่นได้นะครับ แต่ damage มันจะขาดหรือเปล่านี่สินะฮะ โอ้โห มันก็เร่งโกรธกันรัวๆเลย แต่ว่า คือด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวเร่งโกรธนะครับ damage แล้วก็ skill ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะฮะ แค่แบบ ulti ใส่ศัตรูแล้วเร่งโกรธให้ทีมตัวเองอะไรงี้นะฮะ คือมันไม่ได้มีความสามารถแบบ ความสามารถกินเกรียนเหมือนกับตัว damage ตัวต่อสู้แบบ ต่อสู้จ๋าๆอะไรอย่างงี้นะฮะ คือ skill แรงนะ แต่ความสามารถเนี่ยแค่เร่งโกรธเท่านั้นนะครับผมก็เลยมองว่า ตัวเร่งโกรธ2ตัวเนี่ย damage และความสามารถ skill มันต้องขาดแน่ๆนะครับ แต่ว่าก็เน้นเร่งโกรธนะฮะ แต่ late game นะพวกซูมาอี้โจจู แล้วก็ตัวเร่งโกรธไอตัวลดค่าโกรธทั้งหลายเนี่ย late game มันยืนไม่นานนะฮะในนี้ถ้าเกิดเราเล่นโกรธ เราเล่นตัวเร่งโกรธ2ตัวเนี่ยผมว่า ถ้าเกิด แบบเซียนเท่านำหัวเตียวเซียน อยู่ทีมเดียวกันอะไรอย่างนี้นะฮะเร่งโกรธ ลดค่าโกรธทั้ง2ตัวเนี่ยนะตัวหนึ่งลด35นะครับไม่ใช่ ตัวหนึ่งลด30ตัวหนึ่งลด70นะครับซึ่งแบบ เร่งโกรธ2ตัวก็น่าจะเอาไม่ทันนะฮะ ขนาดเล่นจูล่งแล้วไปเจอเซียนเท่ากับเตียวเซียนที่ ลดโกรธจ๋าๆเลยนะครับจูล่งยังรีค่าโกรธแทบจะไม่ทัน นะครับ เดี๋ยวจะกดข้ามหมดเลยแล้วกันนะ โอเค ก็เป็นทางฝั่งของวุยก๊กนะ วุยก๊กขวาชนะไปนะครับแล้วก็ต่อไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย เวลานะครับจ๊กก๊กทีมเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเป็นวุยก๊กนะครับ เตียวเลี้ยวทั้งสองทีมก็เป็นเตียวเลี้ยวแดงนะฮะ คลิปนี้แบบ ผมอาจจะไม่ได้เฮฮาอะไรมากนะครับคือ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะครับกินข้าวไม่อิ่มหรือเปล่า มันนอนน้อยหรือเปล่านะฮะ มันแบบความรู้สึกคือมันอยากจะนอนนะฮะ คือมันอยากนอนมันง่วงนอนนะครับแต่ว่า พอนอนแล้วมันนอนไม่หลับนะฮะเหมือนผมฝืนสังขารตัวเองแล้วก็แบบ นอนดึกนะฮะจนร่างกายเนี่ยมันจดจำว่าผมชอบนอนดึก แต่ว่าผมอาจจะกินอิ่มเกินไปทำให้ท้องมันตึงนะฮะมันก็เลยอิ่ม พออิ่มแล้วมันก็ง่วงนอนนะฮะ ผมก็เลยเหมือนฝืนตัวเองนะครับณตอนนี้ดูแบบ คือถ้านอนก็น่าจะหลับนะฮะแต่คือติดนิสัยนอนดึกก็เลยต้องฝืนตัวเองอยู่ต่อ น้ำเสียงที่ออกมาและคุณภาพมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ นะครับขออภัยจริงๆนะฮะ แต่ก็ด้วยความที่ว่าเราอยากจะอัดคลิปนะครับผมไม่อยากจะ ให้ช่องมันเงียบเกินไปนะครับก็เลย ต้องพยายามนะครับ ต้องพยายาม ตอนนี้ก็810ท่านผู้ติดตามแล้วนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่กดติดตามนะครับผมหวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนถึง 1,000 ซับนะฮะ อีกแค่200นะครับอีก190เท่านั้นเองนะครับก็จะ ถึง ความสำเร็จก้าวแรกของผมเลย นะครับ <laughs> ไม่ใช่ของผมของเรานะฮะ ท่านผู้ชมก็มีส่วนช่วยนะครับให้ช่องผม เติบโตมาจนถึงขนาดนี้นะครับ ตอนที่ผมมี sub อยู่ประมาณ 400-500 sub ก็คือประมาณแบบ ช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ ประมาณ สิงหากันยานะครับ ตอนนั้นน่าจะประมาณ 500 ผู้ติดตาม แล้วทีเนี้ยมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งผู้ติดตามแบบ 700 แต่ว่าคลิปวิดีโอเนี่ยแค่ 100 คลิปนะฮะ เขามีแค่ 100 คลิปนะ แต่ช่องผมนี่แบบ 500 กว่าคลิปนะฮะ ไม่ใช่ ณ ตอนนั้นประมาณ 300-400 คลิป นะครับ ก็เลยรู้สึก คือที่ ยูทูบเบอร์ท่านนั้นเนี่ยคือจะเน้นไปที่คุณภาพของคลิปวิดีโอ นะครับ อย่างแบบการแต่งคลิปตัดต่อคลิปฟิลเตอร์ สีพื้นหลัง แล้วก็การตัดต่อหน้าปกอะไรต่างๆค่อนข้างเป๊ะเลย ค่อนข้างสวยเลย ผมดูผมยังประทับใจนะครับ ถ้าถามว่ายอดวิวเยอะไหมก็ 500-600 นะครับ ยอดวิวก็ คือยอดวิว 500-600 เนี่ยก็ใช้เวลานานนะ ประมาณ 3-5 วันนะครับ ตีไปวันละ100แล้วกัน ตีไปวันละ100ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ตอนแรกก็แบบ เฮ้ยทำไมคลิปเขา100เดียว แต่ผู้ติดตามเขาเยอะจัง นะครับ ก็เลยเกิดอาการแบบ เหมือนอิจฉานะครับ แต่ว่า มันเป็นกฎเหล็กอีกอย่างหนึ่งของ โลกนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเราเห็นคนอื่นได้ดีกว่า และเราอิจฉาเนี่ย แสดงว่า มารร้ายในตัวเราเริ่มจะตื่นแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะ มันบ่งบอกให้รู้ว่าโตมายังไง นะครับ บ่นอีกแล้ว บ่นอีกแล้ว <laughs> กดข้ามเลยนะฮะ เราจะได้ไปดูคู่ต่อไปกัน ก็ชนะอีกแล้วนะครับ สำหรับวุยก๊ก เก่งจริงๆนะ อาจจะเจอผู้เล่นที่พลังน้อยกว่านะครับ ทีมขวาเล่นง้อหรือเปล่า ไม่ใช่ ก็ยังคงเป็นวุยก๊กอยู่ วุยก๊กเกลื่อนมากเลยนะฮะ เหาะคุ้มกลุ่มดี ดู3คู่ก็เจอทั้ง3คู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่วุยก๊กปะทะกันเองนะ วุยปะทะโจ๊ก โจ๊กปะทะวุยมันก็วนวนอยู่แค่นี้นะฮะ ก็ลูก GM อะเนาะ <laughs> โจ๊กก๊กวุยก๊กนะฮะ ลูก GM คือที่เห็น ไม่ใช่สิ ผมมาอัดคลิปในหน้าหอคุ้มนี่หว่า ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นหน้าหลัก หน้าtask bar หรือ task bar task bar แล้วกัน หน้าหลักนะครับ main bar main board ช่างมันเถอะนะครับ ในหน้าหลักของเกมท่านผู้ชมก็ไม่ได้เห็นนะคือจุดแดง แล้วก็เมนูที่จะทำเนี่ยเด้งมันเต็มเลยนะครับ คือผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเกมเลย ยังไม่ได้ไปเล่น gameplay ยังไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเสร็จเลย นะครับ เพราะว่า คือผมกะว่าจะเล่นตั้งแต่4 ทุ่มนั่นแหละแต่ผมเอาเวลาไปเล่นอีกเกมหนึ่งก็คือ One Punch Man นะครับโทรศัพท์ผมแรม4 กิก รอม64 กิก CPU เป็น MediaTek Helio P35 นะครับ 2.2 กิกะเฮิรตซ์ ผมชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ ปรากฏว่ามีอาการหน่วงๆนะครับมันไม่เป็นไปตามใจนึกนะฮะ คือแรมอาจจะไม่พอหรือ CPU อาจจะร้อนนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าแรมน่าจะไม่พอนะครับ ซึ่งวันพันแมนเนี่ย พื้นหลังมันก็จะออกแนวอนิเมะอนิเมะหน่อย ตัวละครอะไรเนี่ยก็จะอนิเมะเลย ลายเส้นลายอะไรคือใช่เลยนะครับแต่ว่า ผมก็ยังงงอยู่นะครับว่าทำไมเกมมันกินสเปคจังเลย นะครับกินสเปคมากเลยนะครับโทรศัพท์ผมว่ามันก็แรงระดับหนึ่งนะแรงประมาณหนึ่ง แต่ยังมีอาการหน่วงแบบ หน่วงจนน่าเกลียดนะครับอย่างเช่นเวลาเล่น dungeon อยากจะกดข้ามเนี่ย ผมก็กดข้ามเอานิ้วไปกดคำว่าข้ามกดปุ๊บ ต้องรออาการหน่วงหรือรอ delay เนี่ยประมาณ3วินาทีนะครับ ผมต้องรอ delay ประมาณ3วินะครับมันถึงจะข้ามให้ผมนะ คือแบบ แล้วก็ในหน้า dungeon หลักนะครับเวลาจะเอานิ้วเลื่อนซ้ายขวาหน้าหลังเพื่อปรับเปลี่ยนมุมกล้องเนี่ย ก็มีอาการหน่วงจนน่าเกลียดเช่นกันนะครับ แต่น่าจะไม่ใช่ที่เน็ต น่าจะเป็นที่โทรศัพท์ผมเองนะแรม4 ROM 64 2.2 กิกะเฮิรตซ์ ก็ยังไม่พอสำหรับ One Punch Man นะครับ ผมก็เลยเล่นไปฟรีนะฮะเล่นฟรีก็คือผมลบทิ้งแหละนะครับไม่เล่นละ เล่น OMG 2 ดีกว่านะครับเกมที่ทำให้เราดังนะฮะ ใช้คำว่าดังเลยแล้วกัน <laughs> ผมว่า OMG 2 ก็เป็นเกมที่ดีนะ ถ้าเกิดคนชอบนะครับมันก็เล่นง่ายระบบมันเข้าใจง่ายมันไม่มีอะไรยุ่งยาก นะครับแต่ถ้าเกิดสักเวล90เวล100ขึ้นไปเนี่ย ระบบค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับก็เหมือนกับเกมทั่วๆไป เกมMMO เกมอื่นๆนะครับยิ่งเราเลเวลเยอะขึ้นระบบมันก็ปลดล็อกเยอะ เวลาเราเล่นเวลาที่ใช้เล่นในแต่ละวันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันเป็นสไตล์ของเกมเก็บเลเวลอยู่แล้วนะ มันก็แบบนี้เลยนะครับ ก็ ขนาดตอนนี้ผมเวล115นะ เวลขออภัยฮะเวล110นะฮะ ผมแบบ การเล่นหนึ่งครั้งหรือการเคลียร์ทุกอย่างภายในเกมเนี่ย ใช้มันนานขึ้นนะฮะ จากที่เคยเล่นแค่แบบ45นาทีเนี่ยก็เกินไปเลยครับก็เข้าไปเป็น1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ส่วนมากคือเวลาเราเล่น คือหลังๆเวลมันขึ้นช้าเนาะ ระบบมันก็อาจจะมาช้าปลดล็อกช้านะครับแล้วก็ คือพอเราเล่นทุกวันเนี่ยเราก็จะคุ้นชินนะครับว่าระบบตัวนี้ต้องทำอะไร ระบบตัวนั้นต้องทำอะไร pattern เกมเป็นยังไงถ้าเกิดเราเล่นทุกวันนะครับเราก็จะพอจำได้ ผมเล่นทุกวันนะผมจำได้หมดนะครับว่าผมต้องทำอะไรบ้าง ในแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเวลาตอนนี้ก่อน <coughs> 5:47 นาทีนะครับ ผมจะปิดคลิปประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วกันเนาะ เกือบเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากจะอัดคลิปนานจนเกินไป ผมอยากให้มันอยู่แบบ สัก10นาทีอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นตัวเลขที่ ดูดีเลยนะ ดูดีเลย 10 นาทีนะครับ คลิปแนวเกมแบบเนี้ย 10 นาที 15 นาทีก็ถือว่านานแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นBattle Royale หรือ MOBA เนี่ยสัก 20 นาทีเนี่ยก็กำลังพอดูเลย 20 นาทีถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัดกลับมากันที่เกมนะฮะ เราเจอคุณแครอทไป2รอบแล้ว รู้สึกว่ากวนอูทองเข้มเนี่ยสวยนะ <laughs> กวนอูทองเข้มนะครับ แล้วก็เป็นโขงเบ้งทองเข้ม ม้าเฉียวเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นม้าเฉียวทองนะฮะ ดูจากทรงน่าจะเป็นม้าเฉียวทอง แล้วคืออีกสาเหตุหนึ่งที่ ห้องที่ผมไอเนี่ยนะครับ ที่ผมง่วงนอนก็คือ ก่อนหน้านี้หลอดไฟในห้องผมมันขาดนะครับ คือ หลอดไฟในห้องผมเนี่ย ในห้องผมมันจะมีหลอดไฟ2หลอดนะครับ ก็คือหลอด เหนือเตียงนอนนะครับ แล้วก็หน้าห้องน้ำนะครับ ซึ่ง หลอดเหนือเตียงนอนเนี่ยเป็นหลอดสีส้ม นีออนนะฮะ สีส้มเหมือนรถ เหมือนไฟหน้ารถสมัยก่อนนะฮะ รถไฟหน้ารถสมัยแบบ 2010 2015 นะครับ ที่เป็นไฟสีเหลืองฮาโลเจน นะครับ ตอนนี้ในห้องผมก็เป็นไฟสีเหลืองทั้งห้องเลย คือไฟสีเหลืองเนี่ยมัน ยังไงดีล่ะ มันไม่แยงตาเหมือนไฟสีขาวเลยครับ เวลาผมจ้องไฟสีขาวหรือในห้องเปิดไฟสีขาวเนี่ย ผมจะไม่ค่อยง่วง แต่พอรอบนี้มันเป็นไฟสีส้มนะฮะ มัน ละมุนตานะครับ มันก็เลยรู้สึก ผ่อนคลายแล้วก็ยัง ง่วงนอนนะครับ แต่อีกหลอดนึงอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยดันไปเป็นหลอดสีขาวนะครับ เป็นไส้สีขาวไฟสีขาว แต่ผมไม่ขี้เกียจเปิดนะฮะ เพราะว่าสวิตช์ไฟเหนือเตียงนอนเนี่ยมันอยู่ข้างๆเตียงผมเลยนะครับ เวลาจะนอนเนี่ยก็เอื้อมไปปิดนิดเดียว ก็นอนเลยนะครับ ถ้าเกิดหลอดหน้าห้องน้ำเนี่ยมันก็ต้องเดินประมาณ 3-4 ก้าว จะควบกล้ำทำไม 3-4 ก้าวนะครับ ไม่ได้ใบหวยนะ 349 งวดเมื่อกี้ออกอะไรนะ 308 นะครับ ตัวบน ส่วนตัวล่างเป็น 30 นะครับ แบบ <laughs> ก็นั่นแหละครับ งวดมันจะไม่ถูก มันก็ไม่ถูกเลย มาแล้วนี่ไง บ่นถึงก็มาเลย ลกซุนทองเข้ม ยังไม่ได้ผลหรอก มาอีกนะฮะ ลกซุนทองเข้ม แล้วก็บุญเอ๋งทองเข้มนะครับ เพราะว่าร่างจำแรงบุญเอ๋งเนี่ย ถ้าบุญเอ๋งทองมันจะไม่ใช่สีนี้นะครับ มันจะเป็นสีเหลือง เงาเงาเหมือนกับเกียงอุยทองนะครับ แต่อันนี้มันเป็นบุญเอ๋งทองเข้มนะฮะ โอ้นานนี้ก็06ทองเข้มแล้วเนี่ย ตัวทองเข้มเริ่มมีมาให้เห็นแล้วนะครับ แต่ผมจะตั้งชื่อคลิปว่า จ๊กก๊ก เล่นตัวเร่งโกรธ2ตัว จะไปได้ไหมจะสู้คนอื่นได้ไหมนี่คือชื่อคลิปนะฮะก็ตามท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ ก็น่าชื่อนี้แหละ <laughs> ผมเองก็คิดไม่ออกแล้วนะฮะ สมองตันไปหมดเลยช่วงนี้นะครับ ไม่ไหวนะ เดี๋ยวข้ามเลยแล้วกันโอ้ยัง ดูไปอีกก่อนให้มันเข้าเทิร์นที่2ก่อนแล้วค่อยข้ามนะฮะ โอเคแค่นั้นแหละ <laughs> จบแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็เป็นฝั่งของง้อก๊กขวามือนะครับชนะไปเนาะ ในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในคลิปถัดไปนะอาจจะเป็นพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ก็ได้ นะครับเดี๋ยวผมขอไปดื่มน้ำก่อนแล้วก็ล้างหน้าล้างตาให้มัน หายง่วงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ผมขอจบไว้เท่านี้นะครับขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ สวัสดีครับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ แล้วก็ท่านผู้ชมที่บ่นว่า ปวดท้องนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าปวดท้องนะครับ ก็ขอให้หายไวๆนะครับขอให้หายไวๆนะแล้วก็ <laughs> งดได้ก็งดนะฮะช่วงนี้ก็เป็นพวก อาหารรสจัด ของเผ็ดๆนะครับอาหารรสจัดเผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวโดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อาหารทะเล เพราะว่าบางครั้งอาหารทะเลมันก็ทำให้เราท้องร่วงได้ นะครับก็ต้องระวังนะครับ แต่มันก็ไม่แน่นอนเสมอไปเพราะว่า แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนแบบ กินหอยแมงภู่ดอง ท้องก็ปกติแต่บางคนกินหอยแมงภู่ดองก็เข้าห้องน้ำเลยก็มี นะครับ หรืออาจจะไปกินน้ำส้มสายชูร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับบางคนก็ปกติบางคนก็ ขับถ่ายดีขึ้นแต่บางคนก็ถึงกับขั้นท้องร่วงท้องเสียเลย นะครับก็ต้องระวังในส่วนของอาหารการกินนะครับถ้าเลือกได้ก็กินอาหารเบาๆไว้ก่อนเนาะ ขอให้หายไวๆนะครับหวังว่าท่านผู้ชม ท่านนั้นจะดูมาถึงตรงนี้นะครับหรืออาจจะดูมาไม่ถึงเลยก็ได้ เอาเป็นว่าก็ ผมนะครับก็ขอให้หายไวๆนะครับจะได้กลับมาห้าวได้เหมือนเดิมนะครับผม เจอกันคลิปหน้าทุกท่านสวัสดีครับ